จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้หลาย ๆ องค์กรเริ่มปรับเปลี่ยนการทำงานเป็นแบบ Work from Home มากยิ่งขึ้น ทำให้เราจะต้องหาอุปกรณ์ IT ที่มีคุณภาพ เพื่อรองรับการทำงานแบบ New Normal ให้มีประสิทธิภาพและราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Tech Warehouse Make Your Easy Lifestyle by IT วันนี้เรามีอุปกรณ์ Work from Home จากแบรนด์ Logitech ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง เมาส์ คีย์บอร์ด และกล้องเว็บแคม มาเล่าให้ฟังกัน ซึ่งอุปกรณ์ของ Logitech เนี่ยมีมากมายเหลือเกิน และแบบไหนที่จะเหมาะกับใครแตกต่างกันยังไง ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่หูฟังก่อนเลยนะครับ โดยคู่แรกก็คือ H110 และ H111 ทั้งคู่เป็นหูฟังแบบสเตอริโอ มาพร้อมไมค์ปรับได้ 180 องศา เพื่อช่วยให้รับเสียงได้ดีขึ้น และลดเสียงรบกวนรอบข้าง พร้อมทั้งสามารถปรับสายคาดศีรษะได้ด้วย และยังมาพร้อมความยาวสาย 235 เซนติเมตร แต่จุดแตกต่างของทั้งสองรุ่นก็คือ H110 จะมีสายเชื่อมต่อ AUX 3.5 แบบ 2 หัว โดยแยกไมค์และลำโพงออกจากกัน ทำให้เหมาะกับการใช้งานบนคอมพิวเตอร์มากกว่า ส่วน H111 จะมีสาย 3.5 แบบหัวเดียว เหมาะกับการใช้งานบนโน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์เชื่อมต่อใหม่ๆ ที่รองรับหัว 3.5 ครับ รุ่นต่อมานั่นก็คือ H150 และ H151 นะครับ โดยทั้งสองรุ่นนี้จะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นที่แล้วก็คือมี Inline Control สามารถเพิ่มลดเสียงและปิดไมค์ได้จากหูฟังได้โดยตรง โดยไม่ต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์ และยังมีไมค์ที่ตัดเสียงรบกวนได้ทำให้เสียงมีประสิทธิภาพและชัดใสมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ยังเหมือนกันนั่นก็คือ H150 จะมีสายเชื่อมต่อ AUX แบบคู่ และ H151 จะเป็นแบบเดี่ยวครับสำหรับกลุ่มต่อมานะครับนั่นก็คือ H340 H370 H390 และ H540 ทั้ง 4 รุ่นนี้จะเปลี่ยนจากการเชื่อมต่อแบบ AUX เป็น USB เพื่อให้รองรับการใช้งานกับคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กทั้งหลายในประเทศและโลกใบนี้ โดยเมื่อเปลี่ยนการเชื่อมต่อแล้วเนี่ย ก็จะเปลี่ยนรูปแบบของเสียงด้วย โดยจะเปลี่ยนมาเป็นเสียงแบบดิจิทัล แต่ H390 และ H540 จะมีการปรับจูนด้วยเลเซอร์โดย Logitech ทำให้จะมีเสียงที่ไพเราะกว่า H340 และ H370 นะครับ รวมถึง H390 และ H540 ยังมีบุนวมทำให้สวมใส่ได้สบาย ใส่ได้ยาวนานตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับ และส่วนสุดท้ายที่แตกต่างกันนั่นก็คือส่วนของ Inline Control โดย H340 เนี่ยจะไม่มี Inline Control ให้ จะมาพร้อมสายยาว 1.8 เมตร ส่วน H370 และ H390 จะมี Inline Control มาให้ โดยมีสายยาว 2.4 และ 2.33 เมตร ตามลำดับครับ และส่วนสุดท้าย H540 Inline Control จะเปลี่ยนเป็น On Ear Control อยู่ทางด้านขวาแทนนะครับสำหรับตำแหน่งของไมค์นะครับ ตัว H340 และ H540 ก้านไมค์อยู่ทางด้านขวา ส่วน H370 และ H390 ก้านไมค์อยู่ทางด้านซ้าย แต่สิ่งที่ทั้ง 4 รุ่นนี้มีเหมือนกันนั่นก็คือระบบรับเสียง 2 ทิศทาง รวมทั้งมีระบบตัดเสียงรบกวนเหมือนกันครับ สำหรับหูฟังรุ่นสุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับนั่นก็คือ H600 ครับ โดยหูฟังตัวนี้จะเป็นหูฟังไร้สาย เชื่อมต่อผ่านตัวรับ USB เชื่อมต่อได้ไกลถึง 10 เมตร โดยที่ไม่มีอะไรกั้น และด้วยความที่เป็นหูฟังแบบไร้สาย เมื่อชาร์จไฟเต็ม 3 ชั่วโมง จะสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 6 ชั่วโมงด้วยกัน และสำหรับคุณภาพเสียงของหูฟังตัวนี้ บอกเลยว่าไพเราะมากๆ เนื่องจากเป็นเสียงแบบดิจิทัลที่มีการจูนด้วยเลเซอร์ของ Logitech ในส่วนต่อมา ไมค์ที่อยู่ด้านขวาของหูฟัง จะมีระบบรับเสียง 2 ทิศทาง รวมทั้งมีระบบตัดเสียงรบกวนทำให้ได้รับเสียงที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และฟองน้ำด้านในจะบุนวมเพื่อให้ใส่ใช้งานได้ตลอดทั้งวัน และส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของส่วนควบคุมจะอยู่ทางด้านขวาของหูฟังนะครับ สำหรับ 9 รุ่นที่ผ่านมานะครับ ก็จะพบว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีดีไซน์และรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกันไปสำหรับใครที่ใช้งานเรียนออนไลน์หรือใช้งานชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยก็จะแนะนำตั้งแต่ H110 ไปจนถึง H370 แต่เกิดใครต้องการใช้งานบนหลากหลายอุปกรณ์ เช่นมือถือด้วยโน้ตบุ๊กด้วย จะแนะนำเป็น H111 และ H151 นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการใช้งานนานๆ ฟังยาวๆ ก็จะแนะนำเป็น S390 และ S545 ส่วนใครที่ต้องการใช้งานแบบไร้สาย ก็จะมีเพียงรุ่นเดียวเลยครับ ก็คือ H600 ครับ จบไปแล้วนะครับกับ part ของหูฟัง เรามาต่อที่เมาส์และคีย์บอร์ดกันดีกว่า โดยจะยกกลุ่มแรกก็คือชุดคอมโบของ Logitech ก็คือ MK ย่อมาจากเมาส์และคีย์บอร์ด โดยจะแบ่งกันทั้งหมด 4 กลุ่มหลักๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ โดยมาเริ่มที่กลุ่มแรกก่อนนะครับ คือกลุ่มมาตรฐาน ก็คือจะมี 2 รุ่นก็คือ MK200 Media และ MK270R โดยเริ่มที่ MK200 Media ก่อน จะเป็นคีย์บอร์ดและเมาส์แบบมาตรฐาน จุดเด่นของมันก็คือจะมีฟังก์ชันพิเศษคือปุ่มลัดที่อยู่ด้านบน เพื่อช่วยให้การใช้งานใน Windows ต่างๆ เป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้น ส่วน MK270R จะเป็นเหมือนกับ MK200 เลย แต่ต่างที่เป็นแบบไร้สาย และตรงไฟที่ขึ้นด้านบนจะเปลี่ยนเป็นสวิตช์เปิดแทน และสำหรับเมาส์จะเปลี่ยนเป็นเมาส์ที่ตัวเล็กลง และสำหรับกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มที่เน้นการประหยัดพื้นที่และการใช้งานแบบไร้สาย โดยประกอบไปด้วย MK220 MK235 และ MK240 Nano โดยทั้ง 3 รุ่นนี้จะมีการปรับลดขนาดคีย์บอร์ดและเมาส์ลงเพื่อให้เหมาะสมด้านการใช้งาน โดยจะมีการเอาฟังก์ชันต่างๆ ไปแทรกในคีย์บอร์ดในปุ่มต่างๆ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างราบรื่นเหมือนเดิม และถ้าเกิดใครที่ต้องการใช้งาน numpad ก็จะไม่แนะนำตัว MK240 ตัวนี้ เนื่องจากได้มีการตัดปุ่มแป้นตัวเลขออกไปทำให้ไม่สามารถใช้งานได้สะดวก ก็จะไม่แนะนำตัวนี้นะครับ สำหรับคอมโบกลุ่มที่3นะครับก็คือคอมโบที่เน้นความเงียบ โดยจะประกอบไปด้วยรุ่น MK295 และ MK470 โดยเมาส์และคีย์บอร์ดทั้งสองรุ่นนี้จะมีการออกแบบ และดีไซน์ให้เสียงคลิกหรือปุ่มกดมีเสียงเบามากที่สุด เพื่อลดการรบกวนในการทำงาน หรือเหมาะกับการใช้ในพื้นที่ออฟฟิศแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยชอบเมาส์เล็ก ซึ่งต้องพิจารณาในข้อนี้นะครับ ในเรื่องของดีไซน์เนี่ย ใครที่เป็นสายมินิมอลเนี่ยอาจจะถูกใจ MK470 มากเลยทีเดียว และคอมโบกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือคอมโบที่เน้นความสะดวกสบายในการใช้งาน จะประกอบไปด้วย MK345 และ MK545 โดยที่คีย์บอร์ดของทั้งสองรุ่นเนี้ยจะเน้นความสะดวกสบายที่มีขนาดใหญ่ มีที่วางมือทำให้ใช้งานได้นานๆ และอีกทั้งคีย์บอร์ดของ MK545 เนี่ยก็จะมีที่ปรับระดับ สามารถใช้งานได้อย่างยาวๆมากยิ่งขึ้น รวมถึงเมาส์ของทั้งสองรุ่นนี้ ก็จะออกแบบมาให้ใช้มือขวาจับได้อย่างถนัดมือ และที่พิเศษก็คือเมาส์ของ MK545 จะสามารถตั้งค่าปุ่มลัดต่างๆ ได้ผ่าน Logitech Option ด้วย และถ้าเกิดใครสงสัยว่า Logitech Option ทำงานยังไง สามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้าได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้คิดว่าจะยาวเกินไปแล้ว แต่เรายังเหลือเมาส์และคีย์บอร์ดแบบแยก รวมทั้งอุปกรณ์สำคัญในการ work from home อีกอย่างหนึ่งก็คือเว็บแคมนั่นเอง แต่ผมขอติดไว้ใน EP หน้านะครับ
Okay.
จะเห็นได้ว่าในซีรีส์นี้ทาง Tech Warehouse ก็ได้ทำการมัดรวมอุปกรณ์ IT ต่างๆ ของ Logitech ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง ชุดคอมโบเมาส์และคีย์บอร์ด ที่ตอบโจทย์การทำงานแบบ New Normal และถ้าเกิดใครมีคำถาม หรือต้องการให้เจาะลึกสินค้าตัวไหน สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข้อมูลใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ